สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มานั่งคุยกัน กับบรรยากาศ ต่างจังหวัดบ้างนะครับ วันนี้มาพบกันก็ ยังไม่จบสิ้นเนี่ยเป็นวันที่2ของการอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎร ก็ต้องบอกแล้วครับว่าการอภิปรายครั้งนี้ครับเป็นการอภิปรายย้อนยุคครับ เห็นแต่รำวงย้อนยุค แต่ว่ามีอภิปรายย้อนยุคด้วยครับ หลายคนก็มองดูว่าสสโลมจะมีอะไรมาพูดสสสิริกัญญา จะมีอะไรมาพูดสสไอซ์จะมีอะไรมาพูด แต่ปรากฏว่าเราได้ฟังแล้วครับ โลมมาเล่นชั้น 14สื่อหลายสำนักครับก็ถามบอกว่า ตกลงเนี่ย โลมเองนี่ฮะอภิปรายนายก แพทองธารหรืออภิปรายนายกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่เป็นคำถามของสังคมนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาถามโดยไม่มีเหตุผลครับ คือผมก็นั่งฟัง โลมพูด เหมือนโลมเนี่ยออกมาพูด ทุกคนก็รู้ครับ หลายครั้งหลายคราครับไม่ว่าจะเป็นเสรีที่สุดเอง โลมเองครับ หรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่ออกมาพูดถึงเรื่องชั้น 14อย่าลืมครับประเด็นเดียวที่ พวกนี้ไม่พูดครับ ก็คือการได้รับพระราชทานอภัยโทษ ให้แก่ นายกทักษิณ แต่พวกนี้ไม่พูดครับ เหมือนพวกนี้ไม่ยอมรับ ต้องบอกว่า ปากว่าเคารพนับถือปากว่าเทิดทูน แต่พวกนี้ครับไม่ยอมรับ ในเรื่องนี้เพราะว่าออกมาพูดอยู่ประจำครับ โลมเองก็เช่นเดียวกันครับ ประเด็นที่ไปกล่าวหา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ท่านทวีสอดส่อง พี่น้องประชาชนเขาตบมือให้เป็นแถวครับในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสว การหัวกันครับ แต่ฝ่ายค้านเองครับ ทำด้วยหน้าที่ครับกลัวว่าจะไม่ได้พูด กลัวว่าจะไม่ได้โชว์พราวในสภาผู้แทนราษฎร ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาต่อว่ารัฐบาลนี้ คือพูดง่ายๆครับทีแรก จะอภิปรายหลาย กระทรวงหลายคน แต่ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยไม่มีข้อมูลนะ เพราะว่ารัฐบาลนี้บอกตรงๆครับ6 เดือนกว่าเนี่ยใครจะทำอะไรนักหนาครับ มันยังไม่เกิดผลอะไรเลยโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยฮะ แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้อง เขาก็ตบมือกันเป็นแถวกับอ้าปากรอกันเป็นแถว แต่พรรคฝ่ายค้านเองออกมาคัดค้านและกลุ่มหนึ่งครับออกมาคัดค้าน กลัวว่าพี่น้องประชาชนจะมีเงินซื้อข้าวกิน นี่หรือครับรัฐบาล ที่มาจากเสียงพี่น้องประชาชนครับ ผมพูดหลายทีแล้วครับไม่อยาก พูดกอกหูพวกนี้ครับ ทัดล้มเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนไปอุ้มไปค้ำ แต่พี่น้องประชาชนจะล้มอยู่แล้วครับไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วครับ รัฐบาลจะแจกเงินสักหมื่นนี่ครับจะเป็นจะตายครับ ส่งอุยกูร์ออกนอกประเทศครับ กลับประเทศภูมิลำเนาถิ่นฐานเดิมเขา จะเป็นจะตายพูดแหกปากกันนี่นะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนครับ แต่พี่น้องประชาชนเนี่ยทุกข์ร้อน ลำเค็ญแสนเข็ญเนี่ย ไอ้ฝ่ายค้านเองเนี่ยหมาสักตัวยังไม่ออกมาพูดครับ ต้องชี้แจงนะครับว่า ผมก็พยายามที่จะอดทนฟัง พยายามที่จะดู หลังๆนี้ก็รัฐบาลเองเขาก็นั่งฟังครับว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้างไหม การอภิปรายวันที่2นี่ครับ มันเป็นการอภิปรายย้อนยุค ตั้งแต่ปี 49 มาประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐบาลเองยังไม่ได้ผมว่า คือเรื่องมโนทางนั้นน่ะ ผมก็มองอยู่ผมก็ดูอยู่ครับ พยายามที่อดกั้นไม่ออกคลิปครับ หลายคนโทรศัพท์มาบอกหนุ่มเสรภูมิทำไมไม่ออกคลิปบ้าง ตอบโต้กับฝ่ายค้านก็บ้างครับ ผมก็รอดูว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยฮะ มันมีอะไร มันมีใหม่ๆไหมพอที่จะได้ตอบโต้ฮะ กลับเป็นการด้อยค่าครับใช้วาทกรรมเสียดแทงเสียดสี นายกรัฐมนตรี ซึ่งเขาได้รับฉันทานุมัติจากพี่น้อง ทั้งประเทศ สุดท้ายครับ ความตกต่ำของฝ่ายค้านชุดนี้ เขาบอกเหมือนเล่นเหมือนเด็กเล่นขายของครับ สื่อบางสื่อเขาบอกว่าเอาตกลงเนี่ย อภิปรายรัฐบาลชุดนี้หรือชุดไหนครับ ก็คือข้อมูลมันไม่มีใหม่ๆเลยฮะ ไม่ว่าจะชั้น14เองครับกรมราชทัณฑ์เขาก็ทำตามกฎหมายครับ มีหน้าไหนบ้างล่ะครับ ไปสั่งกรมราชทัณฑ์ได้ครับ นายกทักษิณเองท่านก็ได้รับ ลดโทษ อายุก็ถึง ล่าสุดก็ได้รับการอภัยโทษ จาก พระเจ้าแผ่นดินครับ แต่ไอ้พวกที่มาเห่าอยู่ตอนนี้ฮะ ที่ออกมาเสียดแทงเขาอยู่ตอนนี้ คือพูดง่ายๆฮะ เหมือนไม่เห็นด้วยอ่ะ ต้องบอกว่าเหมือนไม่เห็นด้วย กับการอภัยโทษครั้งนี้ครับ นายกทักษิณเองได้รับการอภัยโทษแล้ว ท่านก็ทำงานของท่านครับ มีแนวคิดมีนโยบายต่างๆก็พูดดังๆครับให้รัฐบาลไปทำ เพราะเราอย่าลืมว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเองครับไม่มีตำแหน่ง ไม่สามารถมีตำแหน่งในรัฐบาลนี้ได้ครับ ท่านก็มีความคิดดีๆ ที่จะนำพาประเทศนะ สู่ความเจริญรุ่งเรืองคิดแต่ละครั้งครับ ถ้าเขาไม่มีศักยภาพถ้าเขาไม่มีความคิดดีๆ แล้วพวกมึงจะตัวสั่นงานงกขนาดนี้เหรอ เขาพูดเรื่อง การปราบคอร์รัปชัน ปราบคอลเซ็นเตอร์ก็เกิดผลเนี่ย รัฐบาลก็เอาไปทำ หรือรัฐบาลไปทำแล้ว พวกมึงบอกว่ามันไม่ดียังไงปราบคอลเซ็นเตอร์นี่ครับ พวกมึงยังอยากได้เลยครับยังอยากเคลมเอาเลยว่าเป็นผลงานของพวกมึง แปลกไหมนะฮะ เขาพูด ก็ไปเยาะเย้ยเขาอย่างไงก็ปราบไม่ได้อย่างไงก็ทำไม่ได้ครับพอเขาทำแล้วครับ บอกว่าเป็นผลงานตัวเอง เขาทำตามกรอบนะ ไม่ใช่ว่าคิดมโนอย่าง ฝ่ายค้านมโนอย่างเดียวครับคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าในเชิงเขาเรียกว่า จะคอร์รัปชันในเชิง นโยบายเขาบอกงั้นครับ คิดว่านะ ยังไม่มีหลักฐานครับ ยังไม่มีข้อมูล เหมือนกันกับที่มากล่าวหานายกแพทองธารครับ ไม่เสียภาษี เขาบอกว่า ทำแบบนี้ครับ เหมือนจะโกงภาษีเราพูดง่ายๆพูดให้ชาวบ้านเขาได้ฟังด้วย แต่เรื่องจริงๆแล้วครับถ้ามีการจ่ายเงินจ่ายทองกันจริงๆครับมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ครับ อย่าลืมว่าตระกูลชินวัตรนี่ครับเพียงแต่ขยับเพียงแต่จะทำอะไรเท่านั้นครับ การตรวจสอบมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางปปช. นักร้องหน้าหมูหน้าหมาต่างๆนะครับโอ้โหครับ ยื่น กันเป็นลายๆไป มันจะเล็ดลอดไปได้ยังไงล่ะครับ การตรวจสอบละเอียดยิบ แต่อีกฝั่งหนึ่งครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครไปแตะไปต้อง แถมยังออกกฎหมายต่างๆไม่ให้ตรวจสอบด้วยซ้ำไปครับ แต่อีกฝั่งตรวจสอบได้ครับจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ตามใจตัวเอง นี่คือสังคมไทยไง นี่คือบ้านเมืองเราไงฮะ ต้องเข้าใจในบริบทของรัฐบาลเองนี่ครับ เขาทำงานตามกรอบกติกาเขาพลาดไม่ได้เลยครับพลาดก็ร่วง ไม่สามารถที่จะนำพารัฐนาวาของรัฐบาลนี่ครับไปสู่เป้าหมายได้ สุดท้ายเป็นไงครับต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่าอยู่ตอนนี้ครับ ไม่เคยที่จะร่วมกันพัฒนาเหมือนต่างประเทศเขาเลยฮะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยฮะ ทำออกมาตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นปลดพนักงานปลด หน่วยงานต่างๆนี่ครับเป็นเส้นแสนครับ ฝ่ายค้านเองเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดหรอกครับเขาว่านี่คือแนวนโยบายที่รัฐบาลเขาคิดไว้ครับ ในการที่จะตัดรายจ่ายต่างๆเพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองเขาก็ไม่ดีครับ ไล่ผู้อพยพ ไล่ผีน้อยครับ ผู้ที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับเป็น500,000 กว่าคน ไอ้สสอุยกูนี่ครับไม่ปากสักคำครับ สื่อต่างๆที่ ต่อว่ารัฐบาลตอนนี้ครับ ไม่เห็นออกไปเรียกร้องนะครับ ก็บอกว่ารัฐบาลนี้ถือข้าง เลือกข้างครับ ใครเขาก็รู้ครับ ผมไม่เคยชมสนธิลิ้มทองกุลนะ ผมชมสนธิลิ้มทองกุล ที่บอกว่า รัฐบาลรัฐที่ล้มเหลวอ่ะคือสหรัฐอเมริกาอยู่ตอนนี้ครับไปเชื่ออะไรมัน คือเราเนี่ยเราจะไปผูกมัดกับพวกนี้ไม่ได้ครับ จะไปผูกคอตัวเองผูกแขนตัวเองเลยครับอยู่กับมือกับตีนสหรัฐไม่ได้ครับ เราก็ต้องยืนอยู่ใน ความคิดของเราครับเพราะประเทศของเรานี่ก็เป็นเอกราช เป็นเสรีครับ เราค้ากับสหรัฐอเมริกาไม่ได้ครับตะวันออกกลางเราก็มีครับ connection ต่างๆนี่ก็มาเป็นแถวครับ มันต้องหาทางดิครับสหรัฐอเมริกาตัด การช่วยเหลือเรานี่ครับ ถ้าเราไปผูกไว้มากๆครับเราไม่ตายก่อนเหรอ สหรัฐอเมริกาบังคับประเทศนั้นประเทศนี้ครับ ดูแล ให้ประเทศนั้นประเทศเล็กๆนี่ครับ ดูแลผู้อพยพครับแต่สหรัฐอเมริกาเลยไม่มีแนวความคิดที่จะช่วยเหลือเลยครับมีหนำซ้ำยังตัดเงินช่วยเหลือประเทศเล็กๆที่เขาอุ้มชูดูแล ผู้อพยพต่างๆด้วยซ้ำไปครับ แล้วอย่างนี้ครับ การไปสร้างวาทกรรมการไปพูดลอยหน้าลอยตาในสภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้องประชาชนเขาด่ากันทั้งประเทศ ก็มี FC ไม่กี่ตัวแล้วครับ ที่เห็นด้วย ก็มีคนที่หลงไหล ก็คิดว่าพูดดีแล้วครับ แต่ต้องมองกันลึกๆเลยว่า รัฐบาลเขาจะทำอะไรเขาคุยกันแล้วครับ บางอย่างก็ไม่ใช่ว่าเอามาเปิดเผยได้ทุกเรื่องครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ไม่ใช่ปากกระโถนอย่างพวกที่อย่างฝ่ายค้านเนี่ยครับคิดอะไรได้ก็พูด ฝันตอนกลางคืนมาพูดตอนกลางวันครับ นี่อย่างที่เห็นครับ มโนไปเองหมดครับ ว่าคนนั้นจะโกงคนนี้จะโกงครับ แต่ตัวเองเนี่ยครับนอกเหนือกฎหมายทั้งนั้นครับทำเหนือกฎหมายทั้งนั้น บอกว่า นะฮะ ประเทศไทยเนี่ยครับไปสยบยอมกับนายทุนทุนผูกขาดครับ นายกรัฐมนตรีเอง หรือ ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเองนี่ครับ ท่านก็ไม่ได้ร่ำรวยอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศที่ไหนล่ะครับมันมีคนรวยกว่าท่านตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ไปแขวะเขาบ้างล่ะครับ หรือตระกูลชินวัตรเนี่ยครับ มันแตะได้มันต้องได้ จะพูดยังไงเขาก็ไม่ตอบโต้ครับ ก็เลยเล่นกันเพลินครับ เอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมเนี่ยตระกูลชินวัตรเนี่ยครับ เปรียบเทียบกันแล้วที่นายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับบอกว่าอีฉันนี่ครับ ดิฉันนี่ครับเสียภาษีมากกว่าคุณด้วยซ้ำไป มันจริงอ่ะ การที่จะไปต่อว่าเขาครับ การที่จะไปใส่ร้ายเขาเนี่ย คือนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ในการออกใบ PN เนี่ย มันก็เหมือนสัญญาครับ ที่ยังไม่สำเร็จเหมือนเช็คที่ยังไม่จ่ายเท่านั้นเองครับ ถ้าจ่ายเช็คกันเมื่อไหร่แล้วครับมันก็จะเสียตามระบบของ ตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วครับ เนี่ย ไม่อธิบายให้พี่น้องประชาชนไม่อธิบายให้พี่น้องประชาชน ให้เข้าใจว่า1 2 3มันเป็นยังไงครับ คุณ แค่เอาชาร์ตต่างๆมาพูดให้พี่น้องประชาชนบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณก็ไปกล่าวหาเขาจริงอยู่ครับสภาไทย มันใช้คำว่ากล่าวหากับการอภิปรายคือการกล่าวหาครับ แต่คุณก็ต้องพูดด้วยครับ อย่าลืมนะฟังให้ดีๆนะครับ เชื่อว่า คิดว่าจะมีการ นะซ่อนสนกุลใน เพื่อจะหลีกเลี่ยงภาษีครับเขาว่าอย่างนั้นครับ เชื่อว่าเฉยๆนะครับ ผมถึงบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ทำครับอย่างวิโรจน์เองครับออกมาเห่ามาหอนอยู่ข้างนอกมาให้สัมภาษณ์ข้างนอกครับ บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยครับ นะฮะซ่อนอำพรางต่างๆนี่ครับ ในการทำธุรกรรมการเงินเนี่ยยื่นปปช.เลยครับให้ปปช.ตัดสินครับ แต่ถ้าตัดสินมาแล้วครับ ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมถามไอ้นั่นหน้าอย่างวิโรจน์เองนะครับมารับผิดชอบอะไรบ้างนะครับ ผมเห็นแต่ละตัวครับไม่ว่าสิริกัญญาเองครับ พูดแล้วก็ไป พูดแล้วก็ไม่รับผิดชอบ แล้วก็มาใส่ความเขาว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ผมตั้งชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้ครับ เป็นการอภิปรายย้อนยุคครับ ด่าประยุทธ์ เขาเรียกว่ากระทบชิ่งมาที่นายกอุ๊งอิ๊งครับ ซึ่งอุ๊งอิ๊งเองครับ ยังไม่บริหารงานไปถึงไหนเลย ต้องบอกงั้นครับ โครงการต่างๆยังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำไป นะ ก็มาฟันธงบอกว่าเขาโกงเขาคอร์รัปชันมันไม่ถูกต้องครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเข้าใจ และเอาใจช่วยรัฐบาล ผมให้คะแนนเลยครับ งวดนี้ครับพรรคประชาชนสอบตกครับ ขอบคุณครับ